เฮ้ยอันเนี้ยคณะนี้มันใช่กับเรา
เจาะลึกว่าแบบความชอบของเราคืออะไรอะ
เกินปุยมุย
ก็ในส่วนของกิจกรรมอะค่ะค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนได้ทำงานจริงๆเหมือนทำให้เราได้สังเกตตัวเองจริงๆค่ะว่าคณะนี้เป็นคณะที่ใช่จริงๆสำหรับเราหรือเปล่าค่ะ
ของหนูก็คิดว่าตรงกับที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะไปต่อได้ดีเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่ม.6 ด้วยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคณะในใจแบบอันดับหนึ่งเลยค่ะพอได้มาทำกิจกรรม
ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่กำลังตามหาตัวตนว่าชอบอะไรหรือว่ากำลัง สนใจในคณะนี้แล้วอยากรู้ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยแนะนำว่าให้มาเลยเพราะว่านอกจากจะได้ข้อมูลความรู้แบบเต็มเลยแบบว่าแบบรู้ทุกอย่างกลับบ้านไปเลยก็ยังได้แบบเพื่อนใหม่กิจกรรมสนุกความสนุกสนานด้วยค่ะ
ก็มาเจอแบบ Lighthouse ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบเหมือนครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็รวมถึงครั้งนี้ด้วยเนี่ย ก็รู้สึกได้รับอะไรใหม่ๆแบบมากๆ แล้วก็แบบทั้งประสบการณ์ แล้วก็แบบสิ่งที่พี่ๆแบบพร้อมที่จะแบบแชร์ให้กับเรารวมทั้งแบบกิจกรรมด้วย